สวัสดีครับเพื่อนๆครับ EP นี้เราไปเที่ยวจังหวัดน่านกันนะครับ ติดตามกันนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนที่จังหวัดน่าน ไปครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่หมดแน่เลย
แถมเยอะเลย
กลัว
ใหญ่มากอะ ทุเรียนอุตรดิตถ์ ใหญ่มาก ครับแวะซื้อทุเรียนอุตรดิตถ์ นี่ครับวันนี้อยู่ที่แพร่นะครับกินก๋วยเตี๋ยวหมูป้าจัน ใส่เยอะๆนะครับอร่อยเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเป็นน้ำจิ้มใส่ก๋วยเตี๋ยวพี่
อ๋อ
จะออกเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวหวานทำจากอะไรครับเนี่ย
ๆทำจากพริก
อ๋อทำจากพริกเหรอครับ
อันนี้เป็นพริกป่นเรียบร้อยแล้วพี่แล้วก็มาใส่น้ำตาลใส่น้ำส้ม
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวพี่
น่ากินมากเลย
เดี๋ยวหนูเอาถ้วยเล็กให้เดี๋ยวพี่ลองชิมเอาข้างในจิ้มดู
อ๋อ ครับครับครับ อืม แถมผักให้ด้วยนะครับ
ไม่ใส่จิ้มแต่ว่าหนูไม่ชิมเพราะว่าแล้วแบบนี้แต่เขามาใส่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อครับ อืม
ใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะใส่ในน้ำก๋วยเตี๋ยว
ครับครับ
เออของน่ากิน
โอเคครับถึงแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับครับตอนนี้เราจ่ายค่าเข้าแล้วนะครับผู้ใหญ่20 บาทรถยนต์30 บาท โอเคครับเดี๋ยวขึ้นแล้วครับ ดูทางขึ้นอุทยานนะครับ โคตรชันนะครับ โอ้โหชันมากเลยครับ โอเค ไปเข้าอุทยานกัน โอเคครับมาถึงอุทยานแห่งชาติขุนสถานแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ เอาเอกสารไปยื่นว่าเราจองแล้ว แม่จอก4
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟครับ ของอุทยาน แห่งชาติขุนสถาน ตั้งอยู่บน อุทยานนะครับอยู่บนยอดเขาเลยครับดูบรรยากาศร้านกาแฟ ร้านที่นี่สวยสวยมากๆ โอ้ภาพสวยมากเลย นี่ครับบริเวณลานกางเต็นท์ มีให้กางหลายที่เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นของอุทยานต้องเช่าเต็นท์อุทยานนะครับที่รู้มานะครับ แต่ถ้าเป็นโซนข้างล่างนี่ ข้างล่างตรงโน้นนะครับ เอาเต็นท์เราได้นะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นเต็นท์ของอุทยานเหมือนกับจะ ให้เช่าของอุทยานนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมหาข้อมูลอีกทีหนึ่ง อุทยานแห่งชาติขุนสถานนี่ครับสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,380 เมตร
นี่มันก็เดินไปเล่นๆเนี่ยถ่ายคลิปด้วย โอเคถึงที่พักแล้ว แม่จอกสี่ โอ้โห วิวสุดยอดอ่ะ
เราเลือกห้องแม่จอก4นะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนตัวดีครับ ด้าน ข้างๆนี่ไม่มีใครเลยนะครับ ถ้าเป็นแม่จอก3แม่จอก2แม่จอก1ก็ประมาณนี้นะครับ ทางเข้านะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับว่าห้องพัก น่าอยู่ไหม
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
นี่ครับห้องพัก อ๋อโอเคครับ ห้องน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับ มา3คนก็ได้นะเนี่ยพ่อแม่ลูก
แต่ว่า
โอ้ระเบียงด้านหลังนะครับ
ต้องหานะ ถึงข้างหลัง
ราคาเทียบกับราคานี่คุ้มค่ามากๆบรรยากาศนะครับ
Dangerous times don't fly too high.
ขอให้ได้เที่ยวนะครับ เที่ยวแบบบ้านๆ เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
ซากุระนะครับ มี1 ถึง 3 ห้อง ที่อุทยานก็ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ ดูครับ สวยมากเลย นี่ครับ ขึ้นไป
อืม
สบายมากเลยครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
นี่นะครับเป็นห้องพัก ที่พักได้หลายคนนะครับ ดูวิวครับสูงกว่า แม่จอก แต่สวยมากเลยครับ วิวสวยมาก
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
หนูโบกมือหน่อย
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
โซนนี้ก็เป็นโซนห้องอาหารนะครับ ก็ วันธรรมดานี่ก็จะ ปิดนะครับ จะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม นี่ครับบริเวณข้างใน วิวไม่ต้องพูดถึงนะครับ วิวสวยมาก ได้เห็นดอกพญาเสือครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยว เตรียมประกอบอาหารเย็นกันนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราทำเมนูง่ายๆนะครับ กินง่ายๆนะครับ สไตล์ขอให้ได้เที่ยว
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
มื้อเย็นนะครับทำสุกี้กินนะครับ บรรยากาศครับ สุกี้หลักร้อยนะครับ แต่บรรยากาศหลักล้าน
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
เย็นวันนี้นะครับเป็นเนื้อย่างเนย
I always should have stayed.
ถ้าใครมาที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติขุนสถานก็เตรียมอุปกรณ์กันยุงมาด้วยนะครับ หน้าฝนแบบนี้ยุงค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะครับ
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ
Life lessons come one in a dozen.
ที่ขุนสถาน
The other 11 give something from nothing.
เราพักที่ ห้องแม่จอก
Life changes just open the door.
4นะครับ
One thing's certain, I'll always be yours.
บรรยากาศตอน เช้านะครับ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
เช้าก็จะได้เห็นทะเลหมอกนะครับ
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
เป็นการเดินทางอีกทริปหนึ่งครับที่ประทับใจมากๆเลยครับ สวยมาก กล้องนี้อาจจะเก็บ ภาพทุกอย่างไม่หมดนะครับ แต่ถ้ามา พักที่นี่สักครั้ง คุณจะเห็นความสวยงามของมัน ได้เต็มตาเลยนะครับ สวยมากๆ อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านครับผม จบทริปแล้วครับ อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนแนะนำเลยนะครับ ที่นี่โอเคเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนสถาน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ